ครับก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับการเปลี่ยนหลอดไฟ LED ของ Ford Ranger ในรุ่นของ Wildtrak ปี 2017 นะครับ ตัวนี้เป็น LED ของ X Strom ความสว่างอยู่ที่ 15,000 ลูเมนนะครับ ตัวนี้หลอด LED ของเขาที่ให้มาก็จะมีบลาดด้วยนะครับ เป็นเซตของเขา ทางร้านเขาก็จะแถมตัวไฟหรี่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยน จะทำยังไงบ้างครับ มาดูกัน ตัวนี้ก็เป็นความสว่างของไฟหน้าเดิมนะครับ เป็นไฟต่ำเป็นหลอดฮาโลเจนเดิม มาดูว่าหลังเปลี่ยนเราจะความสว่างมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับก็วิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็ตัวจะหมุนตัวปิดฝาล็อกนี่ออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ส่วนตัวหลอด ก็จะหมุนนะครับบิด ก็จะออกอย่างนี้นะครับ ส่วนขั้วนี้เป็นขั้ว H11 นะครับ หลอดก็ถอดตัวซ็อกเก็ตนี้ออก อันนี้ก็จบนะครับ ตัวนี้สำหรับหลอดเก่า เดี๋ยวเอาหลอดใหม่มานะครับ ขั้วของหลอดเดิม สีแดงก็คือไฟบวก สีดำคือไฟลบนะครับ ส่วนตัวหลอด LED จะมีสัญลักษณ์บอกว่าบวกลบนะครับ ก็เสียบให้ถูกทางนะครับ จากนั้นเราก็ใส่คืนนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เสร็จแล้วก็บิดกลับคืนเหมือนเดิมดังที่เอาออกนะครับ จากนั้นเราก็เก็บตัวบลาดแล้วก็สาย แล้วก็ปิดฝาครอบเหมือนเดิมนะครับเป็นอันเสร็จหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวลองเทสดู เรามาเทียบความสว่างนะครับของสองฝั่ง ตัวนี้หลอด LED ฝั่งที่เราเปลี่ยนฝั่งขวานะครับ ก็ระดับความสูงก็น่าจะพอๆกันนะครับ ของหลอด LED นะครับ หลอด LED ฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นหลอดฮาโลเจนเดิมอยู่ ความสว่างก็จะเห็นได้ชัดว่าสว่างมากกว่ากันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เสร็จทั้งคู่นะครับ แล้วลองมาดูกันความสว่างจะเป็นยังไงครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนเดิมนะครับ บิดหมุน หมุนแล้วก็ดึงออกนะครับ ก็ไม่ยากครับ ถอดง่ายๆส่วนขั้วก็เหมือนเดิมนะครับ ขั้วหลอด สีแดงบวก สีดำลบนะครับ ใส่ให้ถูก จากนั้นนะครับก็ยัดตัวขั้วเข้าไปในกล่อง ในเบ้ามันนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝา ไหนลองเปิดเทสดูครับ เปลี่ยนเสร็จไปแล้วนะครับ2หลอด มาดูความสว่าง ความสว่างก็เห็นนะครับก็ สว่างมากขึ้นตอนนี้เทสตอนกลางวันนะครับผมไม่ได้เทสตอนกลางคืน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะครับ ต่อไป ส่วนวิธีการเปลี่ยนไฟหรี่นะครับก็งัดพินหมุดตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับ งัดแค่ตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาตัวฝานี่เปิดขึ้นนะครับ แล้วก็บิด แล้วก็ดึงออกมานะครับ ตัวนี้หลอด ตัวนี้นะครับเป็นไฟหรี่ แล้วก็ถอดออกมาได้เลย ครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟหรี่ที่ร้านเขาให้มานะครับแถมให้มาเป็นแบบ หลอดเซรามิกนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ถ้าไม่ติดก็สลับนะครับสลับด้านสลับขั้ว ทีนี้ก็เสร็จนะครับ จากนั้นก็ยัดเข้าเบ้าเหมือนเดิม แล้วก็ปิดฝาสลับ ตัวพินล็อก ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่ นะครับที่เราเปลี่ยนจะอยู่ข้างในนี้นะครับ ส่วนอีกข้างที่ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับก็จะเป็นสีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง ติดเอง นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับไฟหรี่ แล้วก็ไฟต่ำที่เราเปลี่ยนเป็น LED ทั้งหมดนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับจบนะครับ